เราเป็นคนเหนือเราเป็นคนจังหวัดไหนอะ
เป็นคนที่อยู่ร้านตัดผมอ่ะพอดีช่วยแม่ตัดผมอ่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็แบบหลังร้านก็
อะไร
ไม่รู้ว่าแก โหลดนานจังวะ
แล้วดัดผมแอร์ไม่เย็นวะ
ใช่พอดีพอดีเอา
เอ้ย แอร์ไม่เย็น
เอาแอร์ไว้ข้างใน
อะไรเนี่ย
พอดีเอาคอมเพรสเซอร์ไว้ข้างในอะโทษทีนะ
เอาแอร์ไว้ข้างนอก
เอาแอร์ไว้ข้างนอก
เพื่อปรับอุณหภูมิให้โลก
เออใช่
ให้โลกเย็นขึ้น
ไอ้ควาย กูบอกว่าหน้าหนาวแล้วเปิดเออ
อะ หน้าหนาวมึงย้ายคอมเพรสเซอร์ไปไว้ข้างนอกงี้เหรอ
ใช่หน้าหนาว
เอ๊ย ไปไว้ข้างในงี้เหรอ?
กูแบบย้ายย้ายท่ออะย้ายท่อมาติดเพดานอะเออ
โอเค
แล้วแล้วเอาอันนั้นไปอยู่ด้านนอกอะ
เกเก
ทอดรสแกง